จากคลิปก่อนหน้านั้นนะครับที่ ผมทำคลิปไว้เพราะว่า ว่าลูกค้าจะโอเคไปต่อไม่ไปต่อนะครับ มาที่เป็นจอเป็นเส้นนะครับ ผมเลยสั่งของแบบด่วนมาเลยนะครับ ดี เอช แอล ก็ใช้เวลาประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับ ก็ของก็ถึงแล้วนะครับ อ่าผมจะมาแกะเลยนะครับ ของเพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเลยครับ ก็พนักงาน ดี เอช แอล เพิ่ง มาส่งนะครับ ตัวนี้ สั่งไปแล้วก็บวกค่าขนส่งมาด้วยนะครับ มันจะได้เร็วขึ้นนะ ลูกค้าโอเค ผมก็โอเคตามนะครับ ผมก็สั่งของตามเลยครับ ก็เดี๋ยวมาแกะดูเลยนะครับ โอเคพอมา พอมาอย่างดิบดีเลย มาดูว่ามันเป็นโอ้โทษโทษโทษ หนักๆนะครับ แพ็กเกจห่อกันกระแทกมาอย่างดีนะครับ มาดูเลย อ่าโอเคนะครับ ตอนนี้คือมาทั้งยวงนะครับ ที่ผมสั่ง เพราะว่าอ่าจะมาตั้งทีละสีมันก็ยากอยู่นะครับ ผมเลยสั่งตัวนี้นะครับ สั่งมาเป็นทั้งทั้งชุดเลยนะครับอ่า เป็นชุดของตัว อ่า ที ดับเบิลยู นะครับ แปดพันสาม นะครับอ่า โอเค เดี๋ยวผมจะไป ลองเลยครับว่ามันจะใช้ได้ไหมครับ ครับ ตอนนี้ก็คือที่ผมห่อไว้เพราะว่า ห่อ ของลูกค้าไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ารออะไหล่มานะครับ พออะไหล่มาแล้วก็จะมาแกะเลยนะครับ แกะไว้ก่อน ก็กันเครื่องลูกค้านะครับ กันมดกันแมลงอะไรเข้านะครับ จะห่อไว้แบบนี้เลยนะครับ ตัวไหนที่ว่าสั่งของแล้วก็รออะไหล่นะครับ ผมจะห่อแบบนี้เลยครับ โอ้ตัวเบลเลอร์เลยนะครับ เดี๋ยวขอเวลาถอดก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาดูแล้วค่อยมาดูตอนที่ผมลองผมเปลี่ยนนะครับ ว่าภาพมันจะโอเคไหมนะครับ ครับหลังจากเอาฝาครอบออกแล้วนะครับ เพราะว่า มันมันชิ้นที่เราจะเปลี่ยนจะเป็นตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ด้านในสุดนะครับ ก็ต้องได้ถอดอ่าโครงฝาหน้า ครอบอ่าด้านหน้าออกนะครับ ตัวครอบเลนส์ออกนะครับ ตัวนี้จะค่อนข้างจะ ถอดเยอะนะครับ เพราะปกติคลิปก่อนนะผมเปลี่ยนบอร์ดก็คือไม่ได้ถอดอะไรเยอะนะครับ ถอดแค่อ่าฝาครอบออกก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนชิ้นในสุดนะครับ จะ ถอดค่อนข้างจะเยอะหน่อย ก็คือได้ถอดออกหมดเลยนะครับ ตามที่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 เราเห็นตรงนี้นะครับ ที่เราเห็นตรงนี้คือ ถอดออกหมดเลย ก็ถอดออกทีละชิ้นละชิ้นเลยนะครับ ถอดบอร์ด แล้วก็ด้านหน้า ด้านหน้าค่อยถอดนะครับ เดี๋ยวผมจะ หมุนหมุนน็อตออกก่อน หมุนน็อตตัวนี้ต้องไม่ต้องถอดนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องถอด ถอดตัวบอร์ดก่อน เดี๋ยวผมจะหมุนน็อตให้หมดก่อน เดี๋ยวค่อยยกออกทีละตัวทีละตัวเลย ตอนนี้ผมก็ปลดสายที่เชื่อมต่อกับตัวตัวเมนบอร์ดนะ ออกหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะถอดตัวบอร์ดออกก่อน อ่าตัวเมนบอร์ด โอเค อ่าชิ้นนี้ครับที่เราจะถอดนะครับ ชิ้นนี้มันจะอยู่ด้าน ด้านในสุด ต้องได้ถอด เดี๋ยวนะครับ เพราะว่าจุดที่จะถอดก็คือมีน็อต น็อตจะอยู่ตรงนี้แล้วก็ดูด้านล่างอีกสองนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะ ถอดแค่นี้ได้นะครับ เราเราต้องถอดชุดนี้ออกมาเลยนะครับ เนี่ยผมจะถอดเลย ชุดเลนนะครับ ลายสายออกก่อน ชุดเลน ตัวนี้จะเป็น ตัวนี้จะเป็นท่อลมนะครับ จากฝั่งนี้มาฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวต้องถอดด้านล่างด้วยนะครับ ผมลืมถอดตั้งแต่ตอนแรกนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้จะเป็นแค่ท่อลมนะครับ จะมีรู จากนู่นจากนี่ ข้ามมาฝั่งนี้นะครับ ไม่มีอะไรนะครับ เป็นแค่ท่อลม ฝากไว้ก่อน อ่า ทีนี้ก็จะเหลือแค่ ตรงชุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดยกขึ้นมาทั้งทั้งยวงเลยนะครับ เพราะว่าจะได้หมุนง่ายๆนะครับ อ่า อ่า โอเคครับ ผมจะถอดตัวนี้นะครับ ทีนี้ อ่า รู้สึกจะมีน็อต เล็งก่อน หนึ่ง สอง สาม นะครับ ครับ น่าจะมีน็อตแค่สามตัว สี่ตัวนะครับ เดี๋ยวครับก่อน ตัวแรกนะครับ ถอดแล้ว สอง สอดซ้ายขวานะครับ สอง สาม อยู่ด้านหน้าตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นตัวเกลียวนะครับ เป็นเกลียวแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันไว้ยึดกับพลาสติกนะครับ สาม แล้วก็ ในรูนี้ตัวหนึ่งนะครับ แต่เราจะส่องมองไม่ค่อยเห็น อ่า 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 ยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวมีน็อตตรงนี้อีก น็อตเกลียวยาว เดี๋ยวผมส่องดูก่อน น่าจะตัวนี้อีก ถอดเยอะเหมือนกันนะครับ อ่า เริ่มโยกแล้วครับ อ่า หมดละ โอเคนะครับ เดี๋ยวผม อ่า โอเคครับ เดี๋ยว อาจจะผมจะเอาตัวนี้หลบไปก่อน เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนแค่ตรงนี้นะครับ ที่แคบ โอเคนะครับ เพราะตัวนี้ มันจะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ แม้แต่ชุดเลนส์นะครับ มือเราไม่สามารถ หมุนได้เลยนะครับ เป็นเป็นระบบออโต้ด้วย เป็นระบบไฟฟ้าใช้มอเตอร์ในการโฟกัส zoom in zoom out นะครับ เพราะว่าตรงนี้คือมันไม่ได้เสีย ไม่ต้องไปรื้อมันนะครับ เราจะเปลี่ยนแค่ชุด ชุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมถอดเลยดีกว่า อ่า ก่อนคว่ำหน้านะครับ เราต้องดูด้วยนะครับว่าหน้าตัวเลนส์ตัวนี้กับขอบตัวนี้ มันเสมอกันหรือเปล่านะครับ ถ้าเสมอก็ต้องหาหาผ้าหรืออะไรมาลองครับ แต่ว่าตัวนี้ผมวัดดูแล้วนะครับ อ่า กับตัวเลนส์กับตัวขอบพลาสติกมันกันได้อยู่นะครับ แล้วก็จะมาถอดตัว ชุด แอล ซี ดี นะครับ เรียกง่ายๆเลยครับ ชุด แอล ซี ดี นะครับ ที่ อ่า ผมจะเปลี่ยนครับที่สั่งมานะครับ ก็สามารถหมุนน็อตได้เลยนะครับ น็อตมีอยู่สี่ตัวนะครับ ด้านบน หนึ่งตัว ด้านล่างอีกสามตัวนะครับ โอเค ก็ยกออกได้เลยนะครับ มีน็อตอยู่แค่นี้นะครับ อ่า ให้ดูกัน ตัวนี้ตัวตัวเสียนะครับ นะ ตัวเสียเอาไว้ก่อน ตัวที่สั่งมาเปลี่ยนนะครับ อ่า ตัวนี้ที่สั่งมาเปลี่ยน ก็ดูแล้วก็เป็นตัว อ่ะ โอเคนะครับ ก็เป็นของแท้นะครับ ก็ใส่ตามตำแหน่งเดิมเลยครับ หมุนแค่ตึงมือก็พอนะครับ ตัวนี้เก็บก่อน แล้วก็จะทำการประกอบนะครับ ก็ขั้นตอนการประกอบนะครับ ก็ประกอบตามเดิมเลยนะครับ ถอดยังไงก็ประกอบอย่างนั้นนะครับ อ่ะโอเค ก็น็อต หนึ่งสอง สามสามแล้วก็จะมีน็อตตัว เกลียวละเอียด เกลียวละเอียดซ้ายขวานะครับ แล้วก็จะอยู่ในรูนี้อีกตัวหนึ่ง ในรูนี้ก็จะยากหน่อย ครับ ตอนนี้ผมก็ทำการประกอบชุดเลนส์เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมา test แค่เอาบอร์ด test ดูก่อนนะครับว่า มันอ่าดูสีด้วยอะไรก่อนนะครับ ค่อยประกอบจริงนะครับ อันนี้เดี๋ยวเอาบอร์ดมาประกอบเลย ประกอบแค่ให้เครื่องทำงานก่อนนะครับ ประกอบไม่ครบนี่ก็ค่อนข้างจะวางยากหน่อยนะครับ โอเค แค่เราต้องการวางแค่เพื่อที่จะเทสก่อนนะครับ โอเค น่าจะครบครบ ครบครบครบ สายสายสาย โอเค เดี๋ยวผมจะเสียบสายแล้วผมจะทำการเทสนะครับ เดี๋ยวประกอบสายก่อน โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบแค่นี้ก่อน เอาไฟเข้าก่อนครับ ไฟเข้าแล้วก็ เดี๋ยวต้อง สวิตช์มันไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวผมจะจิ้มก่อน โอเค ติดแล้ว ไฟขึ้นแล้วนะครับ อ่า เลนเปิดแล้วนะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวจะมาดูแสงที่จะออกนะครับ เสียบอะไรครบหรือเปล่า อ่ะ แสงมาแล้ว คอยดูฝั่งด้านภาพนะครับ รอดูภาพ อ่า ตัว เอฟ สาม มาแล้วนะครับ อ่า โอเคนะครับ มันจะมีเส้นชมพูไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่ง อ่า ลักษณะนะครับ น่าจะโอเค ภาพ รอแป๊บหนึ่ง อ่ะ โอเคนะครับ ก็คือตัว ตัวที่เสียนะครับ ที่ผมทำคลิปไว้ตัว ตัวแรกนะครับ เพราะว่าหามันเสียฝั่งสีเขียวนะครับ พอสีเขียวละ พอไม่มีสีเขียวที่เส้น มันไม่ได้เสียทั้ง ทั้งจอนะครับ มันเสียเป็นบาง บางเส้นนะครับ ที่ ที่มันเป็นแถบลงมานะครับ คือลาย ลายมันขาดไป ขาดคู่ ขาดไปคู่หนึ่งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ พอขาดไปปุ๊บ มันก็จะ ตัวนั้นไม่แสดงภาพ ก็จะเห็นเป็นสีชมพูนะครับ เพราะสีชมพูนี่คือเกิดจาก ฝั่งสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับ พอแดงน้ำเงินปุ๊บ มันไม่ขาดสีเขียว ไอ้สีเขียว สีที่มันไม่แสดงผลปุ๊บ มันก็จะออกเป็นเส้นเป็นแถบเลยนะครับ ว่าเป็นสี สีอะไรนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ ก็ ปิด ปิดจับนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมลองปรับเตือนกัน เลื่อนขึ้นก่อนครับ อันนี้โฟกัส กดเลนส์อีกทีหนึ่ง ซูม ชิปเลน โอเค ผมดึงขึ้นมาก่อน จะได้ดูง่ายๆนะครับ โอเค ปิดไป อ่า โฟกัสก่อนนะครับ อันนี้ โอเค โฟกัส โฟกัสเรียบร้อยแล้วก็ที่เหลือผมจะต่อสัญญาณภาพเข้านะครับ เพราะว่าเพชรเปื่อยๆแบบนี้เลยนะครับ ภาพ ภาพมา จะดีเทคค่อนข้างจะช้าหน่อยนะครับ โอเค ตอนนี้คือภาพมาแล้วนะครับ จากที่ อ่า เป็น จากที่ภาพเป็นสีชมพูเป็นแถบนะครับ ก็ เปลี่ยนยกเซตนะครับ ก็คือจบเลยหายนะครับ เปลี่ยนยกเซตก็หายเลยนะครับ ภาพก็กลับมาสดใสเหมือนเดิมนะครับ อันนี้อาจจะ มองอันนั้นหน่อยครับ เพราะว่าผมใช้ฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ เดี๋ยวเอาฟิวเจอร์บอร์ดขึ้นก่อน อ่ะ ก็มองถนัดหน่อย โอเค ก็เรียบร้อยนะครับ ปิดจ็อบไปเป็นที่เรียบร้อย คือสั่งด่วนมานะครับ สั่งด่วนจากตัว อ่า สั่งด่วนจากเมืองจีนนะครับ เว็บ อ่า สั่งของมานะครับ ที่ผมสั่งประจำนะครับ ตัวนี้ผมเป็นระดับ อ่า ไดมอนด์แล้วนะครับ เวลาสั่งของก็ค่อนข้างจะเร็วหน่อย เวลาถ้าของมีปัญหาหรือ อ่า โดน โดนหลอกมาประมาณนี้คือยัดไส้มานะครับ ก็เวลาคืนเงินก็จะเร็ว เร็วกว่า อ่า ที่ ที่สมัครใหม่นะครับ ถ้า ถ้าท่านสมัครใหม่เวลาคืนเงินอะไรพวกนี้มันก็จะค่อนข้างจะช้านะครับ ส่วนใหญ่ของผมช้าสุดก็เดือนหนึ่งนะครับ อ่า ด้วยวงเงินครั้งก่อนนะ ก่อนหน้านู้นเดือนที่แล้วตั้งแต่เดือนมกรานะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ เดือนกว่าๆเขาก็คืนเงินให้ครับ อ่า นั้นยอดประมาณหมื่นกว่าบาทครับ โดนหลอก อ่า โดนยัดไส้มานะครับ พอของไม่ตรงปุ๊บผมก็ทำการส่งกลับคืนนะครับ พอของถึงแล้วก็ใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งผมก็ได้เงินคืนนะครับ อาจจะเสียค่าขนส่งหน่อย แต่ว่าเงินพันแลกเงินหมื่นครับ ก็เสียเปรียบค่าขนส่งแค่นั้นเองครับ ก็ได้เงินกลับคืนมาเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ผมก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ติดต่อได้นะครับ เรื่อง Projector MacBook Notebook นะครับ อ่า ติดต่อได้นะครับ ทาง ดูทางช่อง อ่า YouTube ก็ได้นะครับ ทาง YouTube Channel นะครับ ก็จะมีเบอร์โทรเบอร์ศัพท์ด้านด้านล่างนะครับ ที่อยู่นะครับ พิกัดก็ปักปักหมุดมาให้เรียบร้อยแล้วครับ ทางใต้คลิปนะครับ ไม่ใช่อยู่ในคลิปนะ ใต้คลิป เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเอา อ่า ที่อยู่ขึ้นมาไว้ข้างบนด้วยนะครับ แล้วก็ จะจะได้ดูกันง่ายๆนะครับนะ ถ้าจะส่งมาก็ที่อยู่ด้านล่าง ถ้าไม่มั่นใจก็โทรมาได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามกันไว้นะครับ ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
Speed.
two thirty-eight kilometers per hour and holding steady.
You all right over there?
I do love Captain Mason's bad guys. Wait, wait. Civilian in play, repeat, civilian in play. Clear.
Confirmed.
Lights on, clear, go green.